เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Karcher รุ่น K 2.360 ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด ตอบโจทย์งานทำความสะอาดรอบบ้าน มาพร้อมแรงดันสูงสุด 120 บาร์ และมีล้อเลื่อนในตัว ช่วยให้เคลื่อนย้ายสะดวกทุกครั้งที่ใช้งาน ทำจากวัสดุแข็งแรง ทนทาน เหมาะสำหรับงานล้างเฟอร์นิเจอร์ในสวน ล้างจักรยาน ล้างรถยนต์ และทำความสะอาดพื้นที่ทั่วไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่นนี้มาพร้อมระบบควบคุมสวิตช์แรงดัน เปิดปิดมอเตอร์อัตโนมัติ เมื่อกดหรือปล่อยปืนฉีด มีโครงสร้างที่กระทัดรัด น้ำหนักเบา และมีล้อเลื่อน เคลื่อนย้ายได้ง่ายทุกพื้นที่ หัวฉีดแบบปรับแรงดันได้ ใช้งานได้ทั้งงานเบาและงานล้างคราบฝังแน่น มีปั๊ม Encore คุณภาพสูง ทนทาน พร้อมระบบดูดน้ำยาในตัว ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีช่องเก็บอุปกรณ์เสริมในตัว และปืนฉีดออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้จับได้ถนัดมือมากขึ้น และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ